สวัสดีครับนักเรียนสโตอิกทุกท่านนะครับวันนี้ชวนท่านฟัง คำสอนของปราชญ์สโตอิกนะฮะชื่อดังนะครับ ท่านมาคัสออเรเลียสนะครับบอกว่า เมื่อคุณรู้สึกตัวตื่นนะฮะ ให้ขอบคุณ ความพิเศษของการได้เป็นมนุษย์ การได้หายใจ การได้คิด มีความสุขและได้รักครับ ผมว่านี่เป็น คำสอนนะคำแนะนำที่ โคตรมีค่าเลยนะ มีค่ามากเลยครับสำหรับผมเพราะว่า ด้วยความที่ผมเองก็มีช่วงเวลานะครับที่ ได้เฝ้าแม่ผมนะตอนที่ท่านยังป่วยอยู่แล้วก็ ตอนนี้ก็จากไปแล้วล่ะ ทุกครั้งที่ เรารู้สึกว่าเราเห็นว่าท่านตื่นขึ้นมาก็ดีใจนะโอ้ แม่เรา ยัง มีชีวิตรอดอยู่ <laughs> วันนี้นะเรารู้สึกสบายใจรู้สึกมีความมั่นคงในใจวันนี้นะก็ มันเป็นของขวัญจริงนะ ถ้าคุณได้เฝ้านะครับได้เฝ้าไข้ได้เฝ้าคนป่วยนะครับ คนที่คุณรักที่สุดนะครับคุณจะรู้เลยว่าโอ้โห การที่คนที่คุณรักนั้นได้ตื่นขึ้นมาหลังจากที่ป่วยหนักนั้น โคตรมีค่าเลยนะโคตรมีค่าเลย การที่เขายังหายใจได้มีค่ามากครับ ผมว่าเรื่องนี้ หลายคนอาจจะยังไม่ได้เก็ตเพราะว่ายังไม่เคยเจอประสบการณ์นะแต่ว่า คนส่วนใหญ่ครับใครก็ตามที่ยังไม่เคยมี คนที่รักเนี่ย ต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับผมว่าการที่คุณ ได้รัก มันก็เป็น ความพิเศษ ของการเป็นมนุษย์แล้วนะฮะ ยิ่งคุณมีอายุมากขึ้นมากขึ้นครับ คุณจะรู้สึกว่าการมีความรักนั้นโอ้โหโคตรพิเศษเลย โคตรพิเศษเลยและเป็นสิ่งที่ มันทำให้ ดีกรีความสุขมันพุ่งกระฉูดเลยครับสุดยอดนะฮะเดี๋ยวมาดูดีเทลกันนะครับเรื่องนี้ผมว่าน่าสนใจนะ นี่ครับประโยค ของ ท่านจักรพรรดิมาคัสออเรเลียสเนี่ยนะ มีความหมายลึกซึ้งครับ และสื่อให้เรา เห็นคุณค่าของทุกเวลา ของชีวิตครับทุกๆวันทุกๆเวลาทุกนาทีครับ เมื่อเราตื่นเช้าขึ้นมานะเมื่อเราตื่นมาตอนเช้านะ ว่าเรื่องนี้สำคัญนะบางคนเนี่ย ไม่รู้คุณตระหนักรู้หรือเปล่าแต่ผมเองบางทีถ้าไม่สบายครับ วันไหนรู้สึกไม่สบายตัวเองนะไม่ใช่คนอื่นตัวเองไม่สบาย รู้สึกมันโอ้โหทรมานเหลือเกินแต่จำเป็นต้องนอนอ่ะเพื่อหวังให้ร่างกายมันเยียวยานะ ผมว่าแทบทุกคนแหละรู้สึกหวั่นไหวเว้ยกูจะรอดไหมวะเนี่ยพรุ่งนี้จะตื่นได้ไหมนะฮะ และทุกครั้งที่ตอนเช้าเราได้ตื่นขึ้นมารู้สึกว่าโอ้ทุกอย่างที่มันเป็น ความเจ็บปวดความทรมานในกายมันหายไปโอ้โหผมว่าเช้าวันนั้นเป็นวันที่ โคตรมีค่าเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าการตระหนักรู้ถึงความพิเศษนะครับ และสิ่งที่มีค่าในชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่ ควรนะครับ ควรตระหนักรู้ว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่สุดยอดเลยนะ ได้หายใจโอเค สัตว์อื่นหายใจแต่การได้คิดเนี่ย สัตว์อื่นก็คิดเหมือนกันครับมีความสุข เช่นกันครับได้รักเช่นกันนั้นการเป็นสิ่งมีชีวิต ในโลกใบนี้ผมว่า พิเศษนะ พิเศษมากครับ ได้หายใจ ได้คิด ได้มีความสุข ได้รักครับ บางคนเนี่ยชอบ ไม่รู้เขาเจออะไรมาเขาได้สื่ออะไรมานะเขาอยากจะเป็นเทวดา เขาคิดถึงชาติหน้าเลยครับคิดถึงชาติหน้าเขาจะเป็นเทวดาเขาจะเป็นเศรษฐีอะไรต่างๆนานาซึ่ง นี่เป็นสิ่งที่ศาสนาควรสอนเหรอผมว่าไม่ใช่นะ ศาสนาที่ดีควรสอนให้เราเนี่ยพอใจปัจจุบันครับ ภูมิใจในความเป็นมนุษย์ ผมยังคิดเล่นนะการเป็นเทวดามันนี่เนี่ยวะ ก็ ชีวิต ไม่รู้มีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เป็นเรื่องบอกเล่าเป็นการพูดเป็นเรื่องเล่ารอบกองไฟที่เอามาแชร์กันหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะ แต่ผมคิดเล่นถ้าการเป็นเทวดาด้วยการกินไม่ต้องกิน สวยสุขแค่ อิ่มทิพย์ แล้วก็มีความสุขตลอดเวลาผมว่า มันจะ พิเศษตรงไหนวะ ไม่พิเศษเลยนะ มันเป็นชีวิตที่น่าเบื่อมากๆครับดังนั้นเนี่ย การเป็นมนุษย์ครับโอ้โหมันเป็นสำหรับผมนะผมก็คิดเล่นๆว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นคนที่ไม่ใช่มนุษย์มองมาโลกเนี่ยผมว่าจะเป็นยังไงว่าการเป็นมนุษย์ สีสันโคตรดีโคตรเยอะครับ มันเป็นเหมือนกับเพื่อถ้าคุณสามารถอวตารได้นะเหมือนกับคุณ ได้ดูหนังอวตารใช่ไหมคุณย้ายจิตมาอยู่ในร่างมนุษย์ ช่วงเวลาหนึ่งระยะเวลาประมาณสัก70 ปีอะนะ แล้วคุณ ใช้ความเป็นมนุษย์อย่างเต็มที่อย่างแบบเหมือนกับคุณเป็นนักท่องเที่ยวครับนะ มาเป็นมนุษย์70 ปีเนี่ย ย้ายจิตมาเป็นอยู่ในร่างมนุษย์เนี่ยเติบโตตั้งแต่เด็กจนแก่นะแล้วก็ อีกไม่นานคุณก็จากไปผมว่า แค่คุณว่าเดี๋ยวอีกไม่นานก็ต้องจากไปเนี่ยคุณมองว่าโลกมนุษย์เนี่ยเป็นเหมือนกับการมาท่องเที่ยวประเทศใดประเทศหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งว่าโอ้โห การเป็นมนุษย์เนี่ยมัน โคตรพรีเมียมอ่ะ <laughs> โคตรพรีเมียมเป็นประสบการณ์พิเศษมากๆเลยนะฮะ ดังนั้นผมว่าถ้าเรามองไม่ได้นะผมว่า อาจจะทำให้คนนั้นรู้สึกว่า คุณโคตรมีความสุขเลย คุณควรจะดีใจที่คุณได้ตื่นขึ้นมาตอนเช้านะฮะ ดีใจที่มีชีวิตต่อได้อีกวันหนึ่งเพราะว่าน่าจะดีนะทำให้เรานั้น อย่างน้อยเรารู้สึกตัวเองมีค่าเรารู้สึกว่าตัวเองนั้นควรค่าแก่การเป็นมนุษย์แล้วก็ทำสิ่งที่มีประโยชน์นะฮะ ความหมายประโยคนี้ว่าไงครับก็บอกว่าการหายใจนั้นน่ะชีวิตทุกวันนั้นเป็นของขวัญนะครับ การหายใจเป็นสัญลักษณ์ของการมีชีวิตอยู่นะฮะ ถ้าเรามีชีวิตอยู่ก็สามารถทำสิ่งต่างได้นะฮะ การคิดล่ะ การคิดและการตระหนักรู้นั้นเป็นสิ่งพิเศษนะครับ ช่วยเราวางแผนแก้ปัญหาแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ได้ครับ การมีความสุข เราสามารถเพลิดเพลิน กับสิ่งเล็กน้อยในชีวิตฮะเช่นว่ากินอาหารอร่อย ฟังเพลงชอบอันนี้ผมชอบเลยนะหรือการเดินเล่น ในธรรมชาติครับโอ้โหผมว่า perfect นี่เป็น มันเป็นสิ่งที่พรีเมียมมากนะกินอาหารอร่อยเนี่ยคุณคิดดูสิเป็นเทวดาคุณกินอาหารไม่อร่อยแต่คุณอิ่มทิพย์อ่ะโอ้โห โคตร อับเฉาเลยนะชีวิต มันโคตรชดชื่นอ่ะชื่นชาติอ่ะชื่นมากอะฮะฟังเพลงเพราะโอ้โหว่าหูเราเนี่ยนะ กินอาหารอร่อยก็พิเศษแล้วนะ หูฟังเพลงเพราะโอ้โหพิเศษไปใหญ่นะครับ การได้ดื่มด่ำธรรมชาติก็พิเศษไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะเนี่ย ทำไมความเป็นมนุษย์มันจึงเป็นอะไรที่ พรีเมียมขนาดเนี้ยคิดดีๆนะครับพี่เล่นนะว่าคุณจะมีความภูมิใจแล้วก็ มีความแบบ ภูมิใจแล้วกันในการเป็นมนุษย์มากขึ้นนะครับการได้รักผมว่าเรื่องนี้นะโอ้โห ใครเคยอยู่ในห้วงรักมั้งฮะโอ้โห พิเศษเหลือคณาครับฮะ แค่เรานะได้ดูหนังรักเรายังแบบปลื้มปริ่มเลยนะฮะยิ่งเราได้รักเองนะโอ้โหมันช่าง หอมหวานมันช่างกระฉูดรูดม่านเหลือเกินฮะเนี่ยฮะ การได้รัก การถูกรักคือ สิ่งที่มีค่านะครับ ผมว่า มนุษย์เนี่ยแหละ เป็นร่างนะฮะ เป็นร่าง เป็นอวตารที่สุดยอดเลยนะฮะ เป็นเหมือนกับอันดับหนึ่งฮะถ้าคุณคิดว่าโลกถ้าคุณสามารถอวตารได้นะ ย้ายวิญญาณมาใส่ร่างมนุษย์ได้วันนี้นะผมว่าร่างมนุษย์เนี่ยเป็นอะไรที่พิเศษสุดแล้วฮะ แนวทางปฏิบัติแล้วครับ ตระหนักรู้ ในทุกเช้าครับ ก็คือว่านะฮะทุกครั้งที่คุณตื่นนะฮะใช้เวลาสักครู่ในการตระหนักถึงความสำคัญ ของวันที่เราจะ เดินหน้าต่อของวันนี้นะครับ แล้วก็ คิดถึงสิ่งที่ คุณจะขอบคุณมันนะ ดูแลสุขภาพครับ ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกาย กินอาหารมีประโยชน์ครับ และพักผ่อนให้เพียงพอครับ เพราะว่า ใจคุณกับร่างกายคุณนั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่ เป็นหนึ่งอันเดียวกันนะต้องบอกเงี้ยคุณจิตคุณน่ะ วิญญาณคุณแล้วกัน วิญญาณคุณก็เหมือนแบบเปรียบเทียบง่ายๆนะ ร่างกายคือรถ วิญญาณคุณคือคนขับรถอะครับ รถกับคนขับรถนั้นโอเคละมันอยู่ใน ขอบเขตเดียวกัน แต่ว่า มันแยกส่วนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย คุณจำเป็นจะต้องดูแลเขาให้ดีครับ ดูแลร่างกายให้ดี ออกกำลังกายให้เขา ให้เครื่องยนต์เขาทำงานได้ดีครับนะกินอาหารมีประโยชน์ครับ ก็ให้น้ำมันไป สิ่งที่มีประโยชน์สำหรับการขับเคลื่อนครับ แล้วก็ พักผ่อนครับ ทำให้เครื่องยนต์นั้นไม่ร้อนจนเกินไปนะฮะ พัฒนาความคิดก็คือว่าเรียนรู้สิ่งใหม่อ่านหนังสือฮะ ฝึกทักษะใหม่ๆครับ หาความสุข ในทุกวันครับ โดยการทำสิ่งที่ชอบนะฮะ ฟังเพลงทำอาหารออกเดินเล่น ในธรรมชาตินะครับ สุดท้ายคือ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ก็ใส่ใจครับ ให้ความสำคัญกับคนรอบข้างครับ สร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีฮะด้วยการให้ความรัก ความเข้าใจและก็ช่วยเหลือครับนี่ฮะ ถ้าทำตามแนวทางนี้นะครับ ผมว่าการเป็นมนุษย์นั้นโอ้โหพรีเมียมมากๆครับพรีเมียมมากๆนะครับ ก็เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ